สำหรับเรื่องโรคระบาดในโลกยุคปัจจุบัน โลกของเราก็กำลังมีการเกิดโรคระบาดที่น่ากลัว ไม่ว่าจะเป็นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งมันได้ส่งผลกระทบเป็นอย่างมากต่อชีวิตประจำวันของผู้คนและเศรษฐกิจทั่วโลก และในขณะนี้ยังมีโรคฝีดาษลิงที่เริ่มมีการแพร่ระบาด แม้จะยังไม่เกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นก็ตามสวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Now or Never TH ของเรานะคะ คลิปนี้เราได้ตัดเนื้อหาบางส่วนของคลิปที่แล้ว ออกมาเป็นตอนสั้นๆ รวบรวมเกี่ยวกับเรื่องพืชผักสวนครัวที่สามารถนำมาใช้เป็นยาสามัญประจำบ้านได้ ซึ่งควรมีไว้ติดบ้านในสภาวะฉุกเฉิน ข้าวยากหมากแพง ยารักษาโรคหายาก เช่นในสภาวะสงครามโลกครั้งที่สามและโรคระบาด มันจะสามารถช่วยเราได้มากทีเดียวเลยล่ะค่ะ แต่ก่อนที่จะนึกถึงพืชผักสวนครัวที่สามารถนำมาใช้เป็นยา ก็อยากให้เพื่อนๆนึกถึงผักผลไม้ที่ตัวเรานั้นชอบทานเอาไว้ด้วยก็ดีนะคะ ชอบทานสิ่งไหนก็ควรปลูกสิ่งนั้นเผื่อเอาไว้ด้วย ถ้าทำได้ จะเป็นกล้วย มะนาว พริก มะเขือเทศ มะม่วง ก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาจริงๆ และเราก็ไม่สามารถออกไปซื้อทานข้างนอกบ้านได้ ก็จะได้หยิบฉวยที่แปลงสวนครัวของเรามารับประทานได้ค่ะ และวันนี้เรามีคำแนะนำให้ท่านปลูก พืชผักสมุนไพรบางอย่าง เพิ่มเติมเข้าไปด้วย เพราะว่ามันปลูกง่ายและมีประโยชน์เป็นอย่างมาก นอกจากมันจะสามารถช่วยดูแลสุขภาพของท่านได้แล้ว มันยังสามารถใช้ในการประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูอีกด้วยค่ะ กระเทียม เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ ดีสำหรับคนเป็นโรคคอเลสเตอรอลสูง เพราะกระเทียมช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้เป็นอย่างดี แถมยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อีกด้วย และก็ยังมีฤทธิ์ในการต้านมะเร็ง ช่วยบรรเทาอาการหวัด ลดความดันโลหิต และก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ กระชาย มีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกาย จัดได้ว่าเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยต้านการอักเสบ บำรุงเส้นผม บำรุงสมอง ลดอาการวิงเวียนศีรษะ และแน่นหน้าอกได้ กะเพราช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ อีกทั้งกระเพรายังมีเบต้าแคโรทีนที่สูง หากเสริมด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัส จะมีฤทธิ์ช่วยบำรุงกระดูกและฟันได้ สาระแหน่ เมื่อพูดถึงสาระแหน่ เราก็มักนึกถึงเมนูอร่อย พวกลาบก้อยพล่าน้ำตกนะคะ สำหรับสรรพคุณของสะระแหน่นั้นมีมากมาย มันช่วยทำให้ชุ่มคอ เป็นยาขับลมและถอนพิษไข้ได้ แถมยังช่วยลดอาการปวดศีรษะ ตาแดง แก้เจ็บคอ หากนำสะระแหน่มาตำแล้วพอกหรือทา ก็จะมีฤทธิ์ช่วยลดอาการปวด บวม และก็ลดผื่นคันได้ด้วยค่ะ เราสามารถทานใบสะระแหน่สดๆ หรือน้ำต้มใบสะระแหน่ก็ได้นะคะ มีฤทธิ์ช่วยรักษาท้องร่วง ปวดท้องเป็นบิดได้ ที่ poland ผู้คนชื่นชอบที่จะดื่มชาสะระแหน่เป็นอย่างมาก เพราะสามารถช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้องได้เป็นอย่างดี เพราะสะระแหน่มีสรรพคุณช่วยขับลมในลำไส้ แถมยังช่วยย่อยอาหารได้เป็นอย่างดี ยี่หร่า หลายคนนำยี่หร่ามาใส่ในแกงเนื้อ แกงปลา แกงอ่อม เพราะช่วยดับกลิ่นคาวได้ดี บางคนก็นำยี่หร่ามาใช้แทนกระเพรา ผัดกับหมูไก่ ส่วนสรรพคุณของยี่หร่ามีฤทธิ์ช่วยบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ ขับลมในกระเพาะอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ อีกทั้งยี่หร่ายังมีวิตามิน ไนอาซิน และใยอาหารสูงอีกด้วยค่ะ ขิง มีรสเผ็ดร้อน ช่วยรักษาอาการร้อนใน ลดอาการปวดศีรษะไมเกรน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยขับลม ต้านสารอนุมูลอิสระ ลดระดับคอเลสเตอรอลและไขมันในหลอดเลือด ด้วยคุณประโยชน์ทางสุขภาพมากมาย จึงทำให้ขิงได้รับการยกย่องในวงการแพทย์แผนจีนว่าเป็นยาอายุวัฒนะอีกด้วย ข่า เราสามารถนำข่ามาทำอาหารได้หลากหลายเมนูด้วยกัน เช่น ต้มยำ ต้มข่า แกง ลาบ ผัดเผ็ด นอกจากนี้ ข่ายังสามารถนำมาใช้เป็นยารักษาโรค ใช้รักษาอาการของโรคกากเกลื้อน แก้ลมพิษ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับลมในลำไส้ ตลอดจนสามารถแก้อาการแน่น จุกเสียดในช่องท้องได้อีกด้วย ตะไคร้ก็เป็นพืชอีกชนิดที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ และสามารถเก็บกินได้ตลอดทั้งปี อีกทั้งยังมีสรรพคุณช่วยลดการบีบตัวของลำไส้ แก้จุกเสียดแน่นท้อง และยังช่วยไล่ยุงและไล่แมลงบางชนิดได้ ขมิ้นชันก็เป็นพืชที่จัดอยู่ในตระกูลเดียวกับขิง เราสามารถนำมาทำอาหารได้มากมายหลากหลายเมนูเช่นกัน เช่นแกงกะหรี่ แกงไตปลา อีกทั้งยังมีสรรพคุณช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านการอักเสบ ป้องกันการควบคุมการเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ รักษาโรคกรดไหลย้อน และกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีอีกด้วย และทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์ สามารถนำมาใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินได้จริง ข้าวยากหมากแพง ยารักษาโรคหายาก เช่น ในสภาวะสงครามโลกครั้งที่สาม และโรคระบาด มันจะสามารถช่วยเราได้มากเลยนะคะ เราแค่เตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนเท่านั้นเอง ซึ่งแน่นอนที่สุดไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรับฟังต่อเกี่ยวกับเรื่อง สี่ พืชสมุนไพรที่ควรมีไว้ติดบ้านในสภาวะสงครามโลกครั้งที่สาม และโรคระบาด หรือถ้าต้องการรับชมคลิปเต็ม สามารถคลิกรับชมได้ที่คลิปก่อนหน้านี้ ซึ่งเราจะวางไว้ให้ที่หน้า end screen ช่วงท้ายของคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ หากท่านใดเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งที่อยู่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราต่อไปค่ะ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เนื้อหานี้ไปให้กับคนที่คุณรัก และคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ